สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะนั้นมีรถราคาไม่แรงผ่อนสบายๆ มานำเสนอให้ได้ชมกันเหมือนเดิมนะคะ เป็นรถ Honda Jazz หนึ่งจุด ห้า เอส นะคะ รถปี สองพันสิบสอง คันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คันนี้ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดกันไปเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อหาณัฐได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ คันนี้นะคะสวยๆเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่า Honda Jazz นะคะ ช่วงนี้นะคะ ป้ายแดงไม่มีขายแล้วนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ราคาไม่แรงผ่อนสบายๆ ก็แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ลูกค้าที่ต้องการหารถไปเที่ยวปีใหม่ไว้ขับกลับบ้านนะคะ ห้ามพลาดเลยนะ ออกรถช่วงนี้นะคะ ผ่อนอีกทีปีหน้านะคะ มีโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ ให้เลือกใช้กันนะคะ ใครสนใจอย่าลืมติดต่อหาณัฐนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นรถสีขาวสวยๆเลยนะคะ ป้ายทะเบียนนะคะ ได้เป็นป้ายนี้เลยนะ คอระฆังสบฤษีหนึ่งห้าห้าสี่ กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ได้เป็นรถสีขาวสวยๆกันเลยนะคะโคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลยนะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นล้อกระทะนะคะ คันนี้ได้เป็นล้อกระทะนะ ช่วงล่างของรถนะคะ คันนี้สภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมๆ บอดี้เดิมๆทั้งคันนะคะ สวยๆนะ รับรองว่าคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ยางได้เป็นยางรถปี ยี่สิบสอง นะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆกันเลยนะคะ ลูกค้า ไฟเลี้ยวนะคะ จะติดอยู่ตรงแก้มข้างรถนะคะกระจกมองข้างฝาครอบกระจกได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ คันนี้นะคะติดในส่วนของคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ทั้งสี่บานประตู มือจับประตูทั้งสี่ด้านนะคะ จะได้เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้ารถโครงสร้างเดิม บอดี้เดิมสวยๆเลยนะคะ เพชรยนต์นะคัดรถคุณภาพเกรด เอ นะคะ มานำเสนอขายให้ลูกค้าได้เลือกซื้อกันนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ ไม่มีแน่นอนนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาให้เฉียบโฉบเฉี่ยวสวยงามสวยๆเลยนะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว สี่ จุดกันไปเลยนะคะ ลูกค้า ใครสนใจคันนี้ห้ามพลาดนะโลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกหลังติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะ ใครที่ต้องการรถไว้เที่ยวปีใหม่ ไว้ขับกลับบ้านนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ออกรถช่วงนี้นะคะ ทันใช้ก่อนปีใหม่แน่นอนนะคะ ใครสนใจติดต่อหาณัฐได้นะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะ มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่นะคะ มีส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะคะ ใครสนใจโทรหาณัฐได้เลยนะคะ เบอร์โทรหน้าจอนะคะ แอดไลน์เข้ามาหรือว่าโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ณัฐยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดภายในของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าสวยๆนะคะ เขาจะตกแต่งมาในโทนสปอร์ตนะคะ สวยๆเลยนะคะ Honda มือจับประตูด้านในนะคะ จะออกสีเทาๆนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ เครื่องเล่นเสียงวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี ได้นะคะ แอร์นะคะ ได้เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ หมุนมือปรับได้สี่ระดับนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำให้ด้วยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้สวยๆเลยนะ ฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีรอยขีดเขียนหรือลงอักขระยันต์เลยนะคะ คันนี้ใหม่ๆสวยๆ คันนี้นะคะ เบาะรถนะคะ ได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะเขาก็ดีไซน์มาให้อย่างสวยงามนะคะ ลูกค้าเป็นเบาะผ้านะคะ ข้อดีของเบาะผ้าเลยนะคะ ก็คือระบายอากาศได้ดีนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ รับรองว่าลูกค้าซื้อรถที่เพชรยนต์ไปนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะ ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนเจ็ดปี ค่างวดอยู่ประมาณ ห้าพัน กลางๆ เท่านั้นเองนะ ใครสนใจนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างๆ นั่งกันสบายๆนะคะ ลูกค้า มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ มีที่วางแก้วน้ำให้นะ เบาะนะคะ เป็นเบาะผ้าพับได้นะคะ ลูกค้าพับง่ายๆเลยนะนี่ อ่ะกดพับได้เลยนะคะ ข้อดีของรถ Honda นะคะ ก็คือเวลาเขาพับเบาะด้านหลังเนาะ เบาะเขานะคะจะระนาบเดียวกันเลยนะคะ จะแบนราบเลยนะ สามารถปูที่นอนได้เลยนะคะ ใครที่ชอบปิกนิกนะคะ ลูกค้าชอบเดินทางไกลๆคันนี้เหมาะเลยนะคะ ลูกค้านี่ เดี๋ยวพับเบาะให้ดูทั้งสองฝั่งนะคะนี่อ่ะมีถาดท้ายแถมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้นะ เวลาพับเบาะไปนะคะ ลูกค้านี่เลย เขาจะเป็นระนาบพื้นเดียวกันเลยนะคะ ลูกค้าไม่ได้มีแบ่งระดับเบาะเลยนะคะ ระหว่างห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกับเบาะที่นั่งนะคะ เขาจะเป็นระนาบเดียวกันเลย อันนี้คือข้อดีของ Honda Jazz นะคะ ใครที่มีลูกหลานนะคะ เนี่ยเหมาะเลยนะ เอาที่นอนมาปูให้ลูกหลานนอนได้เลยนะคะ เวลาเดินทางไกลๆเนี่ยสะดวกสบายเลย เพิ่มพื้นที่ในการเก็บของวางสัมภาระได้ด้วยนะคะ พ่อค้าแม่ขายตามตลาดนะคะ ที่ต้องบรรทุกของไปขายเยอะๆนะคะ คันนี้ตอบโจทย์เลยนะ จะบรรทุกของก็ได้บรรทุกคนก็ได้นะคะ สบายๆเลยคันนี้ ในส่วนของจุดเม็ดอาร์ตด้านหลังนะคะ ก็เดิมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆ บอดี้เดิมๆ รับรองว่าคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ มาดูล้ออะไหล่ด้านล่างกันบ้างนะคะคันนี้อ่าล้ออะไหล่นะคะ อุปกรณ์ครบเลย บอดี้ด้านล่างไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ รถไม่เคยจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ เพชรยนต์การันตีโครงสร้างให้นะคะ ของเราไม่มีรถที่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องมาอย่างแน่นอนนะคะ จะเป็นรถโครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ คันนี้ราคาไม่แรงผ่อนสบายๆนะคะ ใครสนใจโทรหาณัฐได้เลยนะคะ เบอร์โทรหน้าจอนะคะ แอดไลน์เข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์ ไอ วี เทค นะคะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซินขนาดสี่สูบ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ลูกค้า เครื่องยนต์แห้งๆ สวยๆนะคะ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้นะคะ จุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ รถโครงสร้างเดิมๆ บอดี้เดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตด้านในนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัด หัวน็อตด้านในไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ฉงวนกันความร้อนนะคะ ยังอยู่นะคะ คันนี้ สติกเกอร์มอกนะคะ มีติดอยู่ครบเลยนะ คันนี้นะคะ รับรองว่าได้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ รถโครงสร้างเดิมๆ บอดี้เดิมๆทั้งคันนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า เอส นะคะ รถปี สองพันสิบสอง นะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเครดิตดี จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดกันไปเลยนะคะ ใครที่หารถไปเที่ยวปีใหม่ไว้ขับกลับบ้านอยู่ช่วงนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ เบอร์โทรนะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เข้ามาดูรถจริงกันได้เลยนะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้นะต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ